สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะวันนี้เราก็เห็น นนท์กับภูเขาลงคลิปขิงเราใช่ไหมว่าออกตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ เนี่ยมันยังเชงไม่เต็มระบบเดี๋ยวเพื่อนๆมันขาดอยู่อย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้คือบีบบังลมใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดให้ดูและคลิปหน้าเดี๋ยวนนท์กับภูอ่ะที่เขาแบบ คือสังกัดเขาใหญ่ไงเราไม่กล้าเอ่ยชื่อ ก็คือสังกัดพี่เบลอิเกอร์นะครับคือเอาจริงๆเนี่ย พี่ก็น่าภูก็น่าจะรู้นะ คือพี่เบลเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมภูเป็นนักตัดต่อนนท์เป็นตัวขี่มีครบครับสามคนคนละหนึ่งอย่าง แต่จริงๆพี่แต่จริงๆพี่เบลคือเขาออกตัวอะไรได้ทุกอย่างนะครับ คือเขามีครบใช่ไหมสามคนสามแบบ เราครับคนเดียวเลยครับตัดต่อออกตัว ยูทูบเบอร์ เป็นไง แค่นี้ก็ขิงเหนือมาแล้ว แต่จริงๆเนี่ยผมก็คงจะไม่สู้พี่เบลนะเพราะว่าพี่เบลผมดูการออกตัวของเขาเนี่ยมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่อยู่กับ อยู่กับเอ่อช่างโตยใหม่ๆนะครับคือเขาก็ออกดีตลอดในสนามเลยเขาก็พุ่งพุ่งแต่เราออกไม่เป็นเพราะว่าเราเน้นถ่ายคลิปอย่างเดียวเราไม่ได้ฝึกออกตัวขนาดนั้นมาคลิปนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันออกตัวแล้วกันบอกไว้ว่าคลิปนี้ไปบีบบังลมกันครับเดี๋ยวเราจะโชว์ว่าบีบบังลมยังไงไม่ให้มันแตกนะครับแต่ว่ามันมีเทคนิคหนึ่งที่ว่าไม่ให้มันแตกแต่ แตกแน่นอนคืออะไรไปรับชมกันครับ อ่าโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับว่าทำอะไรบ้างแต่ขั้นตอนนี้คือผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันแต่ผมถามจาก คิวมานะครับก็คือคันดีมดำที่อยู่ตรงนี้นะครับคือคันที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจัดมาสวยแล้วเขาบอกว่าให้เรานะครับ ปาดตรงนี้ทิ้งปาดขึ้นไปครับ แล้วก็ปาดมานี่ทิ้งนะครับก็คือปาดทิ้งไปเลยและเดี๋ยวเราจะมีอีกวิธีหนึ่งที่พีคนะครับที่เราจะต้องเสียดายแต่เราจะไม่เสียดายนะครับเพราะว่ามันก็คือเราต้องทำนะก็เดี๋ยวพอเราปาดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเพื่อนๆรอติดตามชมกันนะครับเพราะว่ามันก็มีสูตรแต่ถ้ามันแตกเลยเพื่อนๆก็อย่าอย่าคิดมากนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องแตกนะถ้าเราจะบีบให้มันสุดๆนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อ่าโอเคนะผมนะเดี๋ยวผมจะบีบบังลมแบบไม่ให้แตกนะครับ เพราะว่าเราเก็บรายละเอียดตรงนี้ไว้แล้วนะนี่
ข้างล่างอันหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราให้ พี่ๆเขาทำกันแล้วกันเพราะว่า เราให้เต็มที่เลยนะครับถ้ามันไม่แตกมันจะออกมาสวยนะครับแต่ถ้าเราผ่าผ่าแบบ ปึ๊กผมคือปึ๊กอ่าถ้าผ่าแบบนี้นะครับมันก็จะได้เหมือนกันแต่มันจะออกแบบขรุขระคือเขาไม่ได้เก็บงานไงแต่เวลาถ่ายรูปมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่นี่เนี่ยคือเรียบนะครับ เราเจาะแล้วก็รอดูกันว่าจะออกมาเป็นเฟี้ยวหรือเปล่าหลังจากที่มันเสร็จเพราะว่าเรายังเหลืออีกข้างหนึ่งด้วยนะครับก็ผมไม่อยากถ่ายฝั่งนี้เยอะเดี๋ยวเราจะรอฝั่งนู้นอีกนะครับผมนะไปอ่าโอเคนะผมนะตอนนี้ก็อยู่ในสภาพแบบนี้แล้วนะครับคือเราจะปาดขึ้นมาเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่แน่เราอาจจะเอาไม่ให้มันแตกนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะถ้ามันไม่แตกเนี่ยมันก็จะสวยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เราปาดจนบางให้มันงอแบบดีๆแล้วนะครับผมนะไป เราน่าจะยึดแค่สองสองเส้นก็พอนะครับเพราะถ้ายึด
ช่วยช่วยบีบน้องยัง
เพราะถ้ายึดสามเส้นเดี๋ยว มันจะนู้นนะครับ อ่ะ
พอพอ
ก็ผมบอกว่าบีบบางลมเนี่ยใช้หลายคนจะดีสุดนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าจะบีบได้อย่างเดียวนะมันต้องประนีประนอมด้วยนะครับ ถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาจะบีบพกแตกผมเคยเห็นคนหนึ่งอะครับคนดังคนหนึ่งครับบีบแตก <laughs> คนดังคนหนึ่งครับคนดังคนหนึ่งผมเห็นกับตาครับผมอยู่กับเขาเมื่อก่อน แตก
ปล่อย
อ่าสองอันน่าจะได้แล้วนะครับ อ่าเราเรา
สวยจัด
เราให้ดูมุม มุมนี้เอ่อมุมมุมนี้นะครับอ่าอ่าน่าจะโอเคนะแต่ว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่นะเป็นเหมือนเป็นคลื่นอยู่แบบนี้ครับเออ หรือว่าต้องปาดในนั้นทิ้งครับเพื่อนๆใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยครับนี่หรือว่าต้องปาดในนี้ทิ้งครับ
มันมีขึ้นไงวะ
ใครว่ารู้ยังไงคอมเมนต์มาหรือปาดในนี้ทิ้ง
แบบนี้แหละเท่
อ่าโอเคนะเพื่อนๆนี่ก็ตอนนี้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนก็คือเราบีบแบบไม่แตกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆบีบแตกเนี่ยก็จะดีเหมือนกันนะเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปนะครับตรงบางโคนหน้าเนี่ยมันจะปิดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆปาดแตกเนี่ยนี่ ตาก็ทำมา ถ่ายแล้วตรงอ่านะครับคือมันก็จะไม่เห็นรอยข้างในนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปาดแบบนี้นะครับคือถ้าปาดแตกมันก็ไม่เห็นเหมือนกันไปเดี๋ยวเรารอดูอีกข้างหนึ่งเสร็จนะครับผมไปก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ แอท ลูซี่ เจ็ดแปดเก้า เว็บนี้เนี่ยมีเกมเพื่อนๆเลือกเยอะมากและที่สำคัญเนี่ยถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่องผมใช่ไหมสมัครเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยรับไปเลยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททันทีเกมที่ผมจะมาแนะนำครับเพื่อนนี่เลยครับผมเกม Casey Bomber นะครับและเกมเว็บนี้ยังไม่จบแค่เกมนี้แน่นอนสำหรับคอเกมนะมีครบจบบาคาสล็อตจอกที่นี่เลยนะครับและถ้าเกิดใครสนใจก็ add ไปได้นะครับที่ แอท ลูซี่ เจ็ดแปดเก้า และเขายังมีลุ้นรับสุ่มรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาททุกวันด้วยนะครับและก็ยังมีการสะสมแต้มนะครับไปแลกของรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทจะแลกรถแลก iPhone มีครบนะครับไม่เชื่อไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับอ่าโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะปาดฝั่งนี้กันอีกนะครับก็คือฝั่งนี้เนี่ยเราจะทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือปาดที่เดิมปาดตรงนั้นทิ้งนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะปาดเหมือนเดิมแต่ฝั่งนี้คือฝั่งขวานะครับเราอาจจะบีบให้บางๆนิดนึงเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยเป็นฝั่งที่เราจะต้องถ่ายรูปบ่อยที่สุดนะครับก็คือมันจะต้องเห็นท่ออะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าบีบให้มันเท่ากันเลยโอเคมันดูไม่เห็นนะคนละฝั่งอ่ะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะบีบฝั่งนี้กันไปเราไปดูขั้นตอนการทำเรื่อยๆนะครับเรียกว่าทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ปาดฝั่งขวาได้แล้วนะครับ ก็คือปาดตามที่ผมบอกเลยนะ ตามนี้นะครับ ก็คือผมก็ฟังเข้ามาอีกทีเหมือนกัน เพราะถ้าไม่ปาดตรงนี้ยังไงมันก็แตก เพราะว่ามันมีอะไรเขาเรียกว่าแรง balance ตรงนี้อยู่ เราตัด balance ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะบีบเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนั้นนะครับ เพื่อนๆปาดตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ปาดตรงนี้นะครับ ทิ้งแล้วก็บีบเข้ามาได้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆทำแบบผมเนี่ยมันก็จะดี เพราะว่ามันจะไม่แตกก็คือพี่เขาบอกว่าแบบแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะปาดขึ้นไปจากที่เราปาดแค่นี้ใช่ไหมอ่าเหมือนเราปาดแค่คืบหนึ่งนะครับ เราปาดขึ้นไปเลยครับ เกือบ เพิ่มไปอีก เพิ่มไปอีกเกือบเกือบสองคืบ แล้วก็เราปาดให้มันบางๆก็พอนะครับ คือเราไม่ต้องปาดปาดหมดแล้วมันก็จะบีบได้เหมือนกัน ก็คือมันจะออกมาเป็น เดี๋ยวเรารอดูตอนเสร็จนะครับ อ่ารอดูตอนเสร็จนะโอ้อยากกูคิดว่าเฟรมดำไม่สัตว์อ่าโอเคนะผมนะ เดี๋ยวผมจะบีบบังลมแบบไม่ให้แตกนะครับ
ยึดตรงไหนนะ
เพราะว่าเราเก็บ
ข้างล่างข้างล่าง
รายละเอียดตรงนี้ไว้แล้วนะ นี่
ข้างล่างอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราให้
ตรงนี้
พี่ๆเขาทำกันแล้วกัน เพราะว่า เราให้เต็มที่เลยนะครับ ถ้ามันไม่แตกมันจะออกมาสวยนะครับ แต่ถ้าเราผ่าผ่าแบบ ปึ๊ก ผมคือปึ๊กอ่าถ้าผ่าแบบนี้นะครับ มันก็จะได้เหมือนกัน แต่มันจะออกแบบขรุขระคือเขาไม่ได้เก็บงานไงแต่เวลาถ่ายรูปมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แต่นี่เนี่ยคือเรียบนะครับ เดี๋ยวเราเจาะแล้วก็รอดูกันว่าจะออกมาเป็นเฟี้ยวหรือเปล่าหลังจากที่มันเสร็จเพราะว่าเรายังเหลืออีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ ก็ผมไม่อยากถ่ายฝั่งนี้เยอะเดี๋ยวเราจะรอฝั่งนู้นอีกนะครับผมแล้วไป อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะถึงความสำเร็จแล้วก็คือ เราเจาะยึดน็อตรูแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรอดูรูที่สองกัน ก็คือเราจะ เป็นรอย อ่านะครับ เราจะเอาให้มันโกโก้สวยๆเลยนะครับ
เข้าไป
คือระยะห่างกี่มิลกี่เซนแล้วนะสามไหม
สามเซน
สามเซนนะครับ ฝั่งล่างสามเซน แต่ฝั่งบนไม่รู้นะ ฝั่งบนนี่ตามตามความสามารถที่ได้นะครับ อืม แต่เราแค่กะฝั่งล่างก็พอฮะ
ความเหมาะสม ความเหมาะสมสวยงาม
ความเหมาะสมสวยงามนี่ซื้อเลนส์กันแสง ยู วี แดดเข้าโป้งพางเลย โอ้โห อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำการปาดเสร็จแล้ว เอ้ยปาดเสร็จแล้วว่าบีบเสร็จแล้วนะครับ บีบไม่มีรอยแตกครับเพื่อนๆ แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะ ถ้าบีบแบบนี้เนี่ยจะนานหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆบีบแบบแบบจะจัดทรงก็ได้หมด แต่มันอยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ก็คิวส่งรูปมาครับผมนี่ผมยังไงผมก็ต้องขอบคุณคนนี้ด้วยนะครับ นี่คือรถเขานะที่เขาบอกว่าให้ปาดตรงนี้ออกปาดตรงนี้ออกถ้าเขาไม่บอกผมก็ปาดอาจจะแตกอาจจะแตกเลยก็ได้ แต่พอปาดอันนี้ปุ๊บสวยมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูทรงตอนเสร็จกันว่าจะสวยไหมและเดี๋ยวผมออกให้ดูรอบนึงครับผมว่าทรงจะเป็นยังไงนะครับรอบนึงนะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูทรงโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมใช้ตากล้องหมุนโดยรอบๆก็คือนะครับ เราบีบแบบว่ามันไม่มีคำว่าแตกเลยนะ คือเนี่ยก็ตามที่ผมบอกไปนะครับคอนเซปต์นะครับก็คือไม่มีคำว่าแตกเลยสักนิดนึงนะครับทั้งสองฝั่งเรามาดูมุมหน้ากันมุมหน้าผมว่ามันน่าจะเท่นะครับถ้าเกิดว่าผมคล่อมถ่ายรูปแบบนี้เนี่ย ตรงๆนี่นี่ตรงตรงเออ อ่ามันน่าจะเท่นะครับเพราะว่าเราทำมาเพื่อถ่ายรูปนะครับก็คือตรงนี้เลยนะเพื่อนๆว่ายังไงก็คอมเมนต์มานะครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้นะกันเพื่อนๆชอบไหมคลิปนี้เราจัดได้แล้วบีบบังลมนะครับบีบไม่ยากแต่ก็พอสมควรนะครับอันนี้เราบีบงานละเอียดนะครับก็ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.